ตัวมันอุ้ยตัวอยู่นู้นนี่นะ อุ้ยตัวเบลอเลยอุ้ยตัวไม่เล็กนะ
ใหญ่ใหญ่อ่ะหัวไปนั่นแล้ว
อุ้ยหัวไปแน่ถอยนู่นแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นอ่ะถ้าคล้องได้ก็คล้อง
ของเลยดีกว่ามั้ง ของยาน่าจะปลอดภัยกว่า ชาร์จได้ใช่ไหม
ประสบการณ์นะเดี๋ยวนะลองดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูหัวก่อน
เข้าไปติดเรื่องข้อมูล ใช่ไหม
โอเคได้ละเฮ้ยช่างเดี๋ยวโอ้ยแรงเยอะช่าง
เนี่ยเห็นไหมมันทำเลยเนี่ยเจองูวิ่งมาก่อนเลย
โอ้ยลกเลยนะ
โอ้
ลุกดิ บานเลยเนี่ย มันจะมาเก็บ
ไหนเห็นมันอยู่ตรงไหน
อย่างลกเลยพี่
ข้างในข้างใน ข้างในข้างในข้างใน มองเห็นไหม
มีไหม
อ่ะเห็นอยู่ข้างในนู้นน่ะเขาว่าอยู่มุมอะ มุมเลย
เดี๋ยวงี้เดี๋ยวโบ๊ทเดี๋ยว ช่างไก่ กับพี่เข้าไปก่อน
ดูเพราะ ที่มันแคบ เขาอยู่มุมนู้น กันนี่ช่องนี้มันมีอยู่
ตอนแรกเขาเปิดประตูไว้หรือเปล่า
น่าจะเปิดประตูหลังไว้นะ
อ่ะเดี๋ยวลองค่อยๆดูกัน
น่าจะเปิดประตูนี้ไว้เนี่ย
เจอแล้วพี่
ยังครับยังไม่เห็นอะไร
เห็นไหม ได้ผ้านั้นหรือเปล่า ใช่ไหม
เฮ้ยช่าง
ได้ไหม
เดี๋ยว
เจอเหรอพี่
เฮ้ยหนู
ฮะ
เนี่ย หนู
งูไง เยอะมาก
มันตามมากินไอ้นี่ป่ะเนี่ยตามมากินหนูอะ
อาจจะเป็นไม่ได้ แค่ไปก่อน
เห็นไหม เกี่ยว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮะ
นี่ไงช่าง
ใช่ไหม
นี่ไง
ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ใหญ่ป่ะ
เฮ้ยใช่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 
ขวาได้ป่ะเด๋ยวนะ
ไหนเนี่ยี
นั่นไงนั่นไง
ช่างขวาได้ป่ะ
ตัวเบลอเลย ฮะ
ผมท้องยังไม่ค่อย
มาได้
ได้นะ
ได้
โอเคอ่ะลองดูดีๆดีๆเอาดีๆนะ
ของเรื่อยๆเอาของก่อนดีกว่ามั้งของให้จับเลย
คือถ้าคล้องง่ายก็คล้อง
ตัวมันอุ้ยตัวอยู่นู้นนี่นะ อุ้ยตัวเบลอเลยอุ้ยตัวไม่เล็กนะ
ใหญ่ใหญ่อ่ะหัวไปนั่นแล้ว
อุ้ยหัวไปแน่ถอยนู่นแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นอ่ะถ้าคล้องได้ก็คล้อง
ของเลยดีกว่ามั้ง ของยาน่าจะปลอดภัยกว่า
ตัวเบลอ
ใหญ่มากใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก ช่างเอาให้ชัวร์ๆนะ ของเราให้อยู่นะ
ปวดไปทางโป๊กอ่ะ
ถอยถอย
ไม่เห็น โอ้โหกลัวสั้น
ถอยถอย
อ๋อ
นะถ้าเกิดผมชาร์จช่างไอ้นี่นะ
ชาร์จได้ใช่ไหม
ประสบการณ์นะเดี๋ยวนะลองดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน ขอดูหัวก่อน
เข้าไปติดเรื่องข้อมูล ใช่ไหม
โอเคได้ละจับได้ละ ตัวมันใหญ่อุ้ยมันดึงแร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 ง เดี๋ยวนะ
ได้ไหมพี่
ได้เฮ้ยช่างเดี๋ยวโอ้ยแรงเยอะช่าง เดี๋ยวนะมันจะหลุดมือผมช่าง เดี๋ยวนะมันจะหลุดมือผมเอากล่องออกได้ไหมเอากล่องออกได้ไหม ค่อยๆออกมานะ มันจะหลุดมือผมโอเค
ช่วยผมช่วย
โอ้โหตัวไม่ใช่เล็กเลยเนี่ย ช่างจับคอแทนผมได้ไหมช่าง
ฮะ
จับคอแทนผมได้ไหม
แผลใช่ไหม
เออผมไม่ไหวผมยังเจ็บท้องอยู่ ระวังระวัง
ปล่อยเลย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 
ไปนะ
อุ้ยแรงเยอะ
ระวัง
อุ้ย
ดีไหม
โอ้ย
แรงเยอะเลย
ช่วยดึงไหม
ครับช่วยจับของตัวโอ้โห ไม่ใช่เล็กครับตัวนี้
ยังหนัก
มันจะขึ้นอย่างเดียวเลยมันจะขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ย
ให้กดไว้หรือยกครับ
แล้วต้องจับกดไว้เลย
กดไว้ก่อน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 
โอเค
กดไว้ก่อน โอ้โหสวยเลยตัวนี้เงาเลย
แรงเยอะว่ะ
ตอนนี้ปัญหาของผมคือท้องผมยังไม่ค่อยแผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่างไก่
มันจะขึ้นอย่างเดียว
จะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวอยู่
ถ้าเกิดว่าเอาลงไปข้างล่างได้ไหม
เอาลงมาข้างล่างดีกว่าเพราะตรงนี้มันรก
เออแล้ว นะ ช่วยกันยกนะเอาถุงพลาสติกออกไปก่อนถุงพลาสติกอะ
อ่ะ
เห็นไหมมันกำลังตกใจมันกำลังถ่ายอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวไม้จับงูอยู่ไหนเดี๋ยวใครเอาลงให้ผมด้วยนะไม้จับงูนะอย่าไปเหยียบนะไป ใหญ่มากใหญ่มากโอ้
โอ้โหยาวมากตัวใหญ่
โบทมานี่ได้ตัวสะใจไปเลย
โอ้โห
ใหญ่ครับยังไม่ใหญ่จริงแรงเยอะด้วย
นี่เขาเป็นอะไรครับเนี่ยที่
อ๋อตัวนี้คือเขาเวลาจับงูเนี่ยเขาจะตกใจแล้วเขาจะถ่าย
ตัวนี้เป็นแผลนี่
เป็นแผลละ
เออเนี่ย มันเหมือนโดนอะไรมาเนี่ยโดนคนฟันมาเปล่า
โอ้เป็นแผล เดี๋ยวโบ๊ทรบกวนนิดนึงนะครับช่วยจับหางหมูให้พี่หน่อย
เนี่ย
จับไปเลยนะ
จับไปเลยครับ
โอเค
เหมือนโดนคนฟันมาเนี่ย
เห็นนี่เห็นไหมถ่ายออกมาแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องโอเค ไหนดูได้
เหมือนโดนคนฟันอะ
นี่ก็มีเนี่ย
เออเนี่ย
โอ
เหมือน้โดนอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยเออ
เนี่ยครับน่าจะโดน ทำร้ายมา อาจจะขึ้นไปหลบเพราะว่า บาดเจ็บก็ได้นะเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นแผลจริงครับ
เป็นแผล
สองจุดป่ะครับ
สองจุดสองจุด
สองจุดน่าจะโดนฟันมา
ฝั่งเนี้ยหลังน้องนี่เลย
ช่างไก่เดี๋ยวผมจะจับไว้นะ ช่างไก่ไปเอาน้ำเกลือมาให้หน่อย โอเคปล่อย ไปเอามาโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปเล่นงานช่างไก่เขาแล้ว
ผมรู้สึกได้เลยว่าเขาแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
อืม
คือมันก็จะเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยๆ มันก็พูดยาก นะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย งูเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นสัตว์เลี้ยง
อืม
นะครับ อะไรเป็นสัตว์ในธรรมชาติ
เฮ้ย น้ำเกลืออะไรขวดไม่ใช่เหรอ น้ำเกลืออยู่ไหน นี่มันยานี่
ก็อยู่ในลังนั่นแหละ
ได้หนึ่งฮาได้หนึ่งฮา
ช็อต feel
ได้หนึ่ง
ช็อต feel
เดี๋ยวหนึ่งฮา
ช็อต feel มากเลยกำลังจะ pan ขึ้นไปรับน้ำเกลือเลย
ช่างไก่เอาไปด้วยดิช่างไก่
ช็อต feel
อันนี้เราต้องดึงเขาไว้ตลอดเพราะอะไรครับ
ก็คือ
เขาจะไปขดไปรัดเหรอ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่จับหางไว้
น้ำเกลือ
สัญชาตญาณของงูพวกนี้เวลาเขาถูกจับเนี่ยเขาจะป้องกันตัว
นะ
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไหวไหมช่างไก่ให้ผมช่วยไหม
โอ้ ไหวไหมช่างไก่
โอ้ยโหแม่งแรงเว้ย
ไหวไปแรงเยอะด้วย
อุ้ย อุ้ย
ให้ผมช่วยไหมช่างไก่
โอ้เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น อาทิตย์มันก็เริ่มรัดผมแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห
โอ้โหรัดคอ
ระวังคอนะช่างไก่
รัดคอด้วย เดี๋ยวไหวอยู่ไหวอยู่ไม่ต้องกลัว มันจะเอาห่างแย่จมูกผมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โหแน่นอนครับ โหกำลังมันแน่นอนเลย อุ้ยนี่รัดอย่างแท้จริงนี่มันรัดแบบนี้เลยเนี่ย
รัดเต็มแล้วเนี่ย
ใช่รัดเต็มมันก็ตึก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 เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ตัวเบลอเลยครับเนี่ย
นี่มันรัดตึกตึกตึก แต่ว่า ถ้ากรณีที่คนโดนรัดเนี่ยมันคือมันต้อง โอ้โหตะไคร้แรงผมเลยเนี่ย
โอ้โห รัดแน่นมากเลยอ่ะ
แน่นแน่นเลย
งูพวกนี้เวลาเขาถูกจับเนี่ยเขาจะป้องกันตัว
อ่ะฮะ
ด้วยการเอ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ย ผ่านหน้านี่ขนาดไม่ได้ผ่านหน้านะเนี่ย
เฮ้ยโห
แรงเยอะมากครับ คือเขาต้องการป้องกันตัวฮะ
นี่ถ้าผ่านหน้าเรียบร้อยเลย
โอ้โห
คือเป็นหนึ่งในการป้องกันตัวเขาก็คือว่าอันดับแรกอย่างที่เห็นคือการฉกกัด
อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดว่าโดนควบคุมหัวแบบนี้เขาจะเอาตัวค่อยๆรัดลองดูนะฮะเห็นไหมฮะ โบ๊ทลองค่อยๆปล่อยก็ได้ครับลองปล่อยครับ
ค่อยๆปล่อย
นะฮะคือเขาจะพยายามหาจุดเห็นไหมเขา
อ๋อเขาเริ่มรัดขาพี่แล้ว
จะเริ่มรัดแต่ว่าผมจะไม่ให้เขารัดเพราะว่าสภาพร่างกายผมไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ นะครับ ก็คือเป็นอีกการป้องกันตัวหนึ่งนะครับอ่ะ ช่างไก่จับต่อผมไม่ค่อยไหว
ผมดึงเลย
โอเคนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลย
ก็คือ พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นการป้องกันตัวถ้าเกิดว่าฉกไม่ได้เขาก็จะค่อยๆ
เนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ย
รัดครับ
เขาจะขึ้นรัด
รัด นะฮะ แต่ตอนนี้คือสภาพบาดแผลเขาเนี่ยผมว่าน่าจะโดนหลายวันละช่างหันหัวไปทางอื่น มันอาจจะต้องให้สัตวแพทย์เขาจัดการนะเพราะว่าสภาพแผลมันฉกรรจ์ เราอาจจะช่วยล้างทำความสะอาดเบื้องต้นคร่าวๆไปเท่านั้นเอง คือตอนนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือว่างูตัวนี้เนี่ยมันมีบาดแผลนะฮะ สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้คือการทำความสะอาดแผลเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ คือตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งครับ ที่พูดลำบากก็เห็นใจทุกฝ่ายแหละ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ฟันเนี่ยเขาอาจจะ กลัวหรือไม่งูอาจจะไป กินสัตว์เลี้ยงเขาก็ได้เงี้ยเขาก็เลยทำมาแบบนี้นะ คือบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้า ไปช่วยมันแบบนี้เดี๋ยวมันก็ไปกิน ไก่กินแมวเขาอีก ผมมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติงูไม่รู้หรอกว่า แมวคือสัตว์เลี้ยงของมนุษย์นะฮะ เขาก็แค่ทำให้ชีวิตเขาอยู่รอดเท่านั้นเอง ก็ อยากให้เห็นใจซึ่งกันและกันนะ มันก็ธรรมชาติของเขา นะครับ